สวัสดีครับ AwakenFirsto ฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะมา cover patch 4.1 ฮะว่าจะมีอะไรบ้างในการเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยคือความยากระดับ 1 2 3 เนี่ยคือแม่งยากเกินสำหรับหลายๆคนนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจในจุดนั้น ส่วนปืน Signature ของ Space Marine นะฮะกำลังจะได้ buff เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะ buff อะไรบ้าง ส่วนระบบครอบครัวสำหรับความร้ายแรงที่เราต้องเล่นด้วยกันอยู่ติดๆกันนะฮะ จะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ไปให้ brother คนอื่นนะฮะ เพื่อที่เราจะได้รู้กันทั่วๆหน้าว่าเกมนี้เนี่ยมันยังไงมันต้องอัปเดตไปอีกยาวนานแน่นอนฮะ ครับ งั้นเรามาเริ่มต้นกันฮะ ก็คือ patch จะมาวันพฤหัสก็คือประมาณอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ยเขาอยากอันนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นแบบว่า คุยแบบใจเขาใจเราให้เราให้ฟังก็คือเดี๋ยวผมจะมาแปลย่อๆให้ฟังนะฮะอย่างแรกเลยคือไอ้ Dimitri นะฮะเป็น game director ของเกมนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าขอบคุณจริงๆที่ทุกคนเนี่ย ร่วมกันอยู่ใน community มาแชร์ ความคิดเห็นส่วนตัวเกี่ยวกับ patch ใหม่เกี่ยวกับ map 7นะฮะที่ได้ยิงตูดไททันอย่างเมามันกันเนี่ยก็ เขาก็อยากขอบคุณตรงนี้นะฮะที่ได้ feedback ขึ้นมาแต่เขา ลืมฮะเข้าใจผิดว่าเกมนี้เนี่ยเวลามัน ไลฟ์แล้วเกมไลฟ์เนี่ยหมายความว่ามันออกมาสำหรับคนทั่วโลกเนี่ยเล่นได้แล้วเนี่ยเขาก็ลืมไปว่ามันไม่ใช่เกมของเขาคนเดียวแล้วฉะนั้นเนี่ยในการปรับ patch อะไรพวกนี้เนี่ยเขาควรจะฟัง feedback ให้มากกว่านี้ซึ่งไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆเฮ้ยฉันอยากจะใส่ระบบนี้เข้าไปฉันก็ใส่ตามใจเข้าไปซึ่งทำให้ มันค่อนข้างยากจริงๆฮะก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง อย่างแรกครับก็คือ AI Director ครับกับ ไอ้ศัตรูที่ เกิดขึ้นมาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยคือ ในความยากของระดับ 4 นะฮะก็คือคนที่จะชนะเนี่ยอยู่ประมาณ 60% แต่พอ patch 3.0 เข้ามาเนี่ย มันทำให้กลายเป็นประมาณ 80% นะฮะก็คือหมายถึงว่าเล่นไปเล่นยังไงก็ผ่านเยอะขึ้นนะฮะ เขาก็รู้สึกว่าเกมเนี่ยมันง่ายไปนะฮะเขาก็เลยสร้างตัวให้ มันสปอนตัวเยอะมากถ้าเกิดเข้ามานั่งเล่นหลังจาก patch 4.0 เนี่ยนะฮะ เราจะรู้สึกเลยว่าโหแม่งมาจากไหนวะ คือมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยมาแล้วก็มีกองไว้อยู่แล้วแต่คือตอนที่มันมาเสริมเนี่ยแม่งมาแบบ มาเยอะจริงๆฮะคือ ถ้า เล่นจริงๆก็คือพูดถึงว่ามันก็ ยิงยิงมันสู้มันแล้วก็ตายกันมันๆเลยฮะ ก็ตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนนะฮะ ก็คือ ระดับ 1 2 3 เนี่ยเขาจะลด ศัตรูให้เหลือ ก่อน patch 4.0 ซึ่งก็เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะฮะ ก็คือจะ roll back ขึ้นมา 1 2 3 นะฮะ ส่วนระดับ 4 ครับ เขาจะลด ไอตัว extremist นะฮะ พวก Lictor Ravener แล้วก็ Zoanthrope นะฮะ เขาจะลดจำนวนลงอย่างมาก เพราะว่าบางทีถ้าพูดตรงแล้วถ้าแบบว่า Zoanthrope มา Lictor มา 2 ตัวอย่างเงี้ยฮะก็คือ มันเหนื่อยแน่นอนฮะ ถึงระดับ 4 ก็ว่าเหอะ ก็คือโดน <laughs> โดนกันนัวๆฮะ ต่อไปครับ ปืน Signature นะฮะ ปืน Signature ของ Space Marine เนี่ย คือ Bolt Pistol Bolt Rifle หรือว่าจะ Heavy Bolt ยังไง จะพูด Bolt ยังไงก็ได้ฮะ ปืนที่มันเป็น Bolt ทั้งหมดเนี่ยฮะ อันนี้ใน Operation นะฮะเขาบอกว่าเขาดูมานานแล้วว่าปืน ไอ้ Bolt เนี่ย มัน แรงไม่พอ เพราะว่า modifier ที่ขึ้นมาจาก skill เนี่ย ก็คือลองพูดว่าอย่างไอ้ Auto Bolt อย่างเงี้ย damage แม่ง2 modify แบบ 15%อย่างเงี้ยฮะมันรู้สึกมันไม่ค่อยกระเตื้องเข้ามานะฮะ ฉะนั้นเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้นปืน bolt ทุกอัน จะได้ buff นะฮะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาสกรีนไว้แปะไว้ให้เผื่อคนอยากจะรู้ว่ามันมีอะไร ก็คือ Auto Bolt Rifle นะครับ Damage เพิ่มขึ้น 20% Bolt Rifle ธรรมดานะฮะ Damage เพิ่มขึ้น 10% Heavy Bolt Rifle Damage ขึ้นมาอีก 15%โอ้ Stalker Bolt Rifle Damage ขึ้นมาอีก 10%นะครับ Marksman Bolt Carbine เพิ่มขึ้นมาอีก 10% Instigator Bolt Carbine นะฮะ อันนี้ของ Vanguard นะฮะ ถ้ายังไม่เคยเล่นนะฮะ ขึ้นมาอีก 10%นะครับ Bolt Sniper นะฮะ อันนี้รู้อย่างนั้นแล้วนะ คือ <laughs> ปืนอะไร ก็คือ ขึ้นมา 12.5%นะฮะ Bolt Carbine ครับ Damage ขึ้นมาอีก 15% Oculus Bolt Carbine ขึ้นมาอีก 15%แล้วก็ Heavy Bolter นะครับ ก็เป็นปืนของ Heavy นะฮะ Damage ขึ้นมา 5%ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้ก็ ผมคิดว่ามันน่าจะดีเลยทีเดียว เป็น option ใหม่ในการเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนความยากของระดับ 4 นะฮะ ครั้งที่แล้วจาก patch 4.0 เนี่ยเขาได้ลด เกราะของเราลงมา 10%ซึ่งเขาบอกว่ามันอาจจะยากเกินไปนะฮะ ซึ่งมันเป็นความยากโดยที่ไม่จำเป็นว่างั้นเถอะ งั้นเขาก็จะปรับกลับเข้าไปว่าไอ้ level 4 เนี่ยฮะ เกราะเราจะเพิ่มขึ้นมา 10%ซึ่งตัวนี้ก็โอเคนะฮะ อันต่อไปนี่หลายๆคน <laughs> อาจจะไม่ชอบนะฮะ ความยากอันร้ายแรงนะฮะที่อยู่กันเป็นแบบครอบครัวอบอุ่นต้องอยู่กันนะฮะ คือตอนนี้เนี่ยคือเขาอยากจะมา อธิบายก่อนว่าทำไมเขาถึงใส่เข้าไปดีกว่านะอย่างอื่นเนี่ยเขาใส่เข้าไปเนี่ยเขาอยากจะแนะนำ กลไกนี้เข้ามาในเกมเพื่อที่จะทำให้ สร้างความยากขึ้นมาในระดับอันต่อไป <laughs> อันนี้ผมฟังแล้วแบบเฮียแค่อันเดียวมันก็ยากอยู่แล้ว <laughs> ถ้ายากกว่านี้อีกนี่มันจะคืออะไรอ่ะ เขาก็เลยอยากจะ เขาเหมาะสำหรับคนที่มี skill ในการเล่นสูงนะซึ่งจริงๆแล้ว ก็เป็นไอเดียที่ดี แต่เกมนี้เนี่ยมันสำหรับเป็นเกม แบบบ้าพลังอ่ะคือเราเป็น Space Marine มาเราต้องบ้าพลังอ่ะ ฉะนั้นเนี่ย มันควรจะ up อย่างอื่นที่ความยากมากขึ้นอย่างเงี้ยฮะไม่ใช่ที่จะแบบว่า ไป แบบบังคับให้เราอยู่ด้วยกันแล้วเขาก็รู้อย่างหนึ่งว่า อย่างคลาส Assault กับ Vanguard อย่างเงี้ยฮะก็คือ มันเป็น คลาสจ้วงนะฮะก็คือ <laughs> มันก็ต้องออกไปนอกวงกลมซึ่งทำให้ไม่รีเกาะเนี่ยมัน ไม่สมอะฮะมันทำให้2คลาสเนี่ยมันเล่นได้ไม่สนุกเท่าที่ควรฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ย ในการที่จะทำให้ยากขึ้นเนี่ย เขาควรจะ tackle เขาควรจะ ทำให้มันยากจากมุมอื่นแทนที่จะ มาใส่restriction ให้เราอยู่ในวงกลมเดียวกันเนี่ยนะฮะก็คือเราก็ต้องรอต่อไปว่าเขาจะแก้ทางกันยังไง ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น ระบบครอบครัวอบอุ่นนะฮะก็จะได้เอาออกไปจากเลเวล5นะครับยินดีด้วยสำหรับทุกคนที่ยังไม่ได้ผ่านนะมี chance ที่จะผ่านแน่นอน ต่อไปครับ เขาก็อยากจะบอกว่า AI เนี่ยเพื่อน AI ของเราสองคนเนี่ยเวลาเราเข้าไปเนี่ยรู้สึก <laughs> มันไม่ได้ช่วยอะไรบ้างมากเท่าไหร่เลยดีกว่าAI สองตัวเนี่ยเวลา มันไม่ได้ทำอะไรมากเอาอย่างนี้ดีกว่าฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็จะ แก้เพิ่มให้นะฮะก็จะทำให้โบ ลูกกระสุนโบ ทำ damage ให้บอสมากขึ้น 30% นะครับ อันนี้อันต่อไปนี่น่าสนใจมากก็คือการสู้กับ Zoanthrope นะฮะ Zoanthrope ก็คือ กระสือครับส่วนมากจะมีปัญหากับกระสือคู่นะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันทำให้เราแบบ แบบมันจะสลับเกราะทำไมเนี่ย คือใช่ไหมฮะ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะ nerf Zoanthrope ในการเขาสลับเกราะให้เวลาสลับเกราะเนี่ยเพิ่มขึ้น 10% เพราะบางทีแบบเรายิงยิงอยู่เงี้ยแบบชาร์จพลาสมายิงแล้วก็แบบว่าเฮ้ย แม่งเปลี่ยนเกราะอีกแล้วแบบ แม่ง อ่อนเลยอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะแก้ตัวนี้นะฮะ ส่วนทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็เขาก็แก้ ระดับ 5 พวก decal นะฮะพวกสติกเกอร์ติดเกราะเราเนี่ยเขาก็จะแก้ bug ฉะนั้นถ้าอัปเดตพรุ่งนี้ก็คิดว่าเราน่าจะได้สติกเกอร์มาติดกันอย่างเมามันนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ leave comment ลงมาฮะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เนี่ย มีอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก ส่วนของผมเนี่ย ผมคิดว่า Bolt Family เนี่ย ปืนโบทุกอันเนี่ย คือน่าจะเป็นอะไรที่ น่าเล่นจริงๆนะจริงๆตอนนี้ผมกำลังติด Heavy Bolt อยู่ <laughs> ยังไงก็คุยกันครั้งต่อไปฮะ